สวัสดีครับ ก็เริ่มมาเดี๋ยวเราจะรีวิว sim เน็ต รายปีให้ดูกันเนาะ เริ่มมาจากเราไปเห็นน้องคนนึงเนี่ย เขาใช้ไอตัว Wi-Fi เราเตอร์ที่เป็นแบบ Pocket อะที่พกไปไหนมาไหนก็ได้เนี่ย ซึ่งเขาบอกเราว่า เขาใช้เน็ตรายปีอยู่ประมาณปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเป็นของ เอ ไอ เอส เราก็เลยเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเราก็เลยไปหาข้อมูลมาว่า มันใช้ได้ยังไงและแบบไหนคือเราไม่ได้มี ข้อมูลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเราไม่เคยดูมีแต่จ่ายรายเดือนซึ่ง เดือนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจ่ายอยู่ประมาณพันกว่าบาทเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือน เนาะอันนี้เราก็ศึกษาเยอะก็ถามไปในกลุ่ม ในเพจเราว่า เอ่อ เอ ไอ เอส หรือ True ดี เพราะว่า ดี แท็ก เราเอาไปใช้หลายๆที่แล้วมันค่อนข้างมีปัญหาในพื้นที่บ้านเราก็เลย หาข้อมูลระหว่าง เอ ไอ เอส กับ เอ่อ True ซึ่งตัว เอ ไอ เอส มันก็เป็นโปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ยมันก็ ถามว่าดีไหม อืมก็น่าจะดีแหละแต่เราว่าเราอยากได้โทรฟรีด้วยซึ่งเราก็ไปเจอตัวนี้แหละ เอาง่ายๆเลย ตัวนี้มันชื่อว่า maxspeed หกสิบ ราคาขายมันอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะแต่ว่าช่วงที่เราหาเนี่ยมันไม่ค่อยมีของละ มันก็จะกลายเป็นว่าเขาเอามาขายแบบ เบอร์ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอ้ย ช่างมันเถอะก็ลองซื้อมาดูเขาก็ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบ บาท ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ย ใช้อินเทอร์เน็ตได้ไม่จำกัด speed แต่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ย จะ ใช้ได้แค่หกสิบจิกซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรา ทดสอบแล้วเราใช้อยู่วันหนึ่งประมาณ สองจิก เดือนหนึ่งก็น่าจะหกสิบจิกพอดีวันนั้นก็น่าจะคุ้มค่าอันนี้เราก็เลยไปยกเลิกเรื่องอินเทอร์เน็ตรายเดือนไป นะครับก็มาใช้ตัวนี้รายปีซึ่งจาก ที่เราใช้เดือนละพันเนาะปีหนึ่งก็หมื่นสองตอนนี้เราก็มาจ่ายตรงนี้ ก็ปีละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เราก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ ว่า มันใช้ได้ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจเขา เปิดให้ดู ตอนนี้เอามาลงแล้วตอนลงทะเบียนก็เหมือนจะยากนะตอนแรกๆอ่ะแต่พอเข้าใจแล้วก็เอ้ยไม่มีอะไรก็แค่ใส่ sim แล้วก็โทรไปหาโอเปอเรเตอร์เขาอ่ะรอนานหน่อยยี่สิบสี่คิวอย่างเงี้ย แต่พอเสร็จแล้วก็เออโอเปอเรเตอร์เขาก็ช่วย ช่วยเราทำอ่ะก็แป๊บเดียวก็เสร็จ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเข้าไอ แอปพลิเคชันตัวนี้เพื่อจะตรวจสอบ นะ ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะให้ โทรได้เนี่ยเขาก็ให้เราเติมเงินก่อน นะซึ่งขั้นต่ำของ True มันห้าสิบบาทเราก็เติมไปห้าสิบบาท หลังจากเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้ห้าสิบบาทเนี่ย เออเราเติมตั้งแต่วันแรกซึ่งตอนนี้ใช้มาแล้วเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเราก็โทรไปเรื่อยอะโทรไปนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นหลายหลายที่นะ ห้าสิบบาทก็ยังอยู่แสดงว่า มันก็ไม่ได้ตัดเงินจริงเพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันเป็นโปรโมชั่นโทรฟรี สิบห้านาที ทุกเครือข่าย เนี่ยเราก็แบบเฮ้ยถ้างั้นเราก็ลดไปละค่าใช้จ่ายในเรื่องของโทรศัพท์เดือนละพันกว่าบาทเนี่ยเพราะว่าตรงนี้โทรฟรีถ้าต่อไปเราโทรหาใครทุกๆสิบห้านาทีก็รู้เลยว่าเออเราใช้โปรโมชั่นนี้ละแต่มันโทรฟรีอะเนาะนี่โปรโมชั่นจะหมดสามสิบเมษายนปีหกห้าก็คือมันใช้งานได้หนึ่งปี ตอนนี้เราเราใช้มาละหนึ่งวัน speed อินเทอร์เน็ต อยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยว มันจะ เอ่อ แพ็กเกจ นะเดี๋ยวหาให้ว่าว่าว่าวันหนึ่งเราใช้ไปละกี่จิก อ่าเนี่ย เนี่ยเมื่อวานนี้เราเราเปิดเน็ตทั้งวันเลย ก็ใช้ไปแค่จิกเดียวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย จากการคาดการณ์ว่าเราใช้วันละสองจิกเนี่ยก็แสดงว่า น่าจะเพียงพอละสำหรับหนึ่งปีนะ เพราะอันนี้คือเราไม่ได้เปิด Wi-Fi เลยนะเราใช้เน็ตจากไอ้ตัวเนี้ยตลอดเลย อืม ก็โอเคเดี๋ยวดู speed มันละกันว่า speed มันที่บอกว่า no limit เนี่ย มันก็จะน่าจะอยู่ที่สูงสุดที่สามร้อยเมกะบิต per sec เนาะ อันเนี้ย เราให้ดู speed ว่ามันเท่าไหร่ อันนี้คือ ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะบ้านเรา เนี่ยมันก็วิ่งอัปโหลดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้า สามสิบ ให้ดาวน์โหลดสิอันแรกเป็นดาวน์โหลดเนาะ อันนี้เป็นอัปโหลด เออ ซึ่งมันก็เพียงพอเพราะว่าตอนนี้เราเห็นบางโปรโมชั่นมันก็เป็นวิ่งแค่สิบ สิบเมกะบิต per sec เองอะแต่ตอนนี้มันเขาก็ปล่อย unlimit สูงสุดที่สามร้อย แต่วิ่งที่ยี่สิบเก้าเนี่ยซึ่งมันดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ยมันมันโอเคอยู่แล้ว อืม ไม่ไม่ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่า <laughs> อยากให้ใช้เพราะว่ามันประหยัดนะครับ เดี๋ยวดูว่า วันนี้เราไปมหาลัยมาไปกินข้าวกับพ่อแม่มา เราจะดูเราเราจะให้ดูว่าเรา ไปเช็ค speed ที่นั่นอะ เท่าไหร่เนี่ยเนี่ยโอเปอเรเตอร์เนี่ย นี่ก็คุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะทำให้เราเองอะเออ เออ อันนี้ที่ไหนวะ ในมอมั้งวันเนี้ย ในมอวิ่งที่เท่านี้ ดาวน์โหลดกับอัพโหลดเนาะ แต่มันก็เพียงพอดูหนังฟังเพลงก็ไม่มีอะไรมาก สรุปแล้ว เดี๋ยวมันจะมี ตอนนี้มันเป็น สี่จี อ่ะ ต่อไปมันจะเป็น ห้าจี อ่ะ มันก็คงจะเร็วกว่านี้ล่ะ แล้วก็ไอ้โปรโมชั่นตรงนี้เริ่มหายากแล้วนะ ไอ้ Speed Unlimit อ่า หนึ่งเดือน หกสิบจิกเนี่ย เริ่มหายากแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ ก็ลองไปหาดู มันก็จะช่วยเราลดค่าใช้จ่ายอะครับ อย่างน้อยๆเลยตอนนี้จากที่เคยจ่ายชัดๆเลยอะอย่างน้อยเดือนละปีละหมื่นสองเนี่ย ตอนนี้เราก็มาจ่ายแล้วที่พันเก้านะ ซึ่งถามว่ามันแพงกว่าปกติไหมมันก็แพงแต่ว่าเราก็รับได้ล่ะ ในราคานี้ เออ แล้วก็ตอนนี้กำลังศึกษาของ ที โอ ที นะ ที โอ ที เนี่ย speed Unlimit ด้วย แล้วก็ เอ่อ ตอนหนึ่งเดือนไม่จำกัดด้วย สัญญาหนึ่งปี ไม่ ไม่ใช่สัญญาหนึ่งปี เป็น sim รายปีเหมือนกัน ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าต้องเช็คพื้นที่ ซึ่งเขาบอกว่า ที โอ ที ไม่เหมาะกับอาคารสูง เออเราก็เดี๋ยวเราเช็คพื้นที่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อมาแล้วเราจะมาลองให้ดู คราวนี้ถ้าเราใช้ ที โอ ที อีกเดือนปีละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราก็จะสามารถลดเน็ตบ้านได้ ซึ่งเน็ตบ้านเนี่ย เอ่อ bandwidth มันวิ่งร้อยสองร้อยเนี่ยจริงมันก็ไม่ถึงอยู่ดี มันก็สี่สิบเต็มที่ แต่โอเคข้อดีของมันก็คือมันใช้ได้หลายคน มันก็แชร์ bandwidth ได้ แต่แต่ว่า แต่ว่าจริงๆแล้วบ้านคนก็อยู่สองสามคนน่ะ มันก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราคิดว่าในช่วงนี้ช่วงโควิดมันอะไรที่ลดค่าใช้จ่ายได้ก็พยายามลดนะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ที โอ ที มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูว่า เอ่อบ้านเราเนี่ยที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันมันใช้ได้ไหม แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันเป็นยังไงบ้างสำหรับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราก็จะลดอีก ตอนนี้เราใช้เดือนละหกร้อย ปีหนึ่งก็น่าจะประมาณ เอ่อ เจ็ดพัน กว่าบาท ซึ่งถ้าเราใช้ ที โอ ที เราก็จะลดเหลือว่าปีหนึ่งเราใช้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปีหนึ่งเราก็จะลดละค่าโทรศัพท์ที่จริงๆมันเป็นของฟุ่มเฟือยนะ แต่ว่าถ้าเรารู้จักวิธีใช้เนี่ย ต่อหนึ่งปีเราก็ลดได้ประมาณ เอ่อ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วอะเนาะ ก็เลยคิดว่ามันมีประโยชน์ในการรีวิว ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็ลองดูว่าใครเหมาะกับโปรโมชั่นอันไหน sim รายปีอ่ะมันใช้ปีหนึ่งแล้วก็หมด แล้วก็ปีหน้าจะต่อใหม่แล้ว หรือว่าค่อยดูโปรโมชั่นใหม่ อันนั้นก็เป็นเรื่องของปีหน้า แต่ปีนี้ใครเหมาะสมตรงไหนก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน ก็ลองดูนะ โอเค มีอะไรก็มาถามหลังไมค์ได้ เออ หรือโทรถามก็ได้ล่ะ แค่นี้ล่ะ สวัสดีครับ